ที่ศาลาการประเรียนวัดหนองกระดูกเนื้อ อำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์ นายชยันต์ ศิริมาศ ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ เป็นประธานเปิดโครงการส่งเสริมการศึกษาพระปริยัติธรรมแด่พระภิกษุสามเณร โดยที่พระภิกษุสามเณรเป็นผู้มีหน้าที่ปฏิบัติตามพระธรรมวินัย และธำรงรักษา ตลอดจนเผยแผ่พระธรรมคำสอนแก่ประชาชนทั่วไป อันเป็นการสร้างความสงบร่มเย็นให้เกิดขึ้นแก่สังคม ประเทศชาติและแก่โลก ถ้าหากพระภิกษุสามเณรมีโอกาสได้รับการศึกษาพุทธธรรม สามารถเข้าถึงแก่นแท้ของพุทธพจน์ และนำไปปฏิบัติอย่างถูกต้อง นำไปสั่งสอนพุทธบริษัทต่อไปได้อย่างไม่ผิดเพี้ยน นายพยนต์ อัศวพิชยนต์ ผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตร เปิดเผยในการประชุมคณะกรรมการพัฒนาฟื้นฟูและแก้ไขปัญหาแหล่งน้ำจังหวัดพิจิตร ครั้งที่ 1/2566 ณ ห้องประชุมศาลากลางจังหวัดพิจิตร ว่าจังหวัดพิจิตรเตรียมจัดกิจกรรมพัฒนาฟื้นฟูและแก้ไขปัญหาแหล่งน้ำจังหวัดพิจิตร ประจำปี 2566 คลองบ้านไร่ ตำบลสามง่าม อำเภอสามง่าม บริเวณหน้าวัดเทพสิทธิการาม ความยาว 3 กิโลเมตร เป็นคลองสาขาจากแม่น้ำยม มีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตของประชาชน โดยกำหนดจัดกิจกรรมในช่วงเดือนพฤษภาคมถึงกรกฎาคม 2566 เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 70 พรรษา 28 กรกฎาคม 2566 ซึ่งจะมีการกำจัดวัชพืช ขยะมูลฝอย ให้แหล่งน้ำมีความสะอาดสวยงาม ช่วยเพิ่มพื้นที่กักเก็บน้ำบรรเทาปัญหาภัยแล้งและอุทกภัยได้ นาวาอากาศเอกศิระบุญญพาส ผู้บังคับการกองบิน 46 ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองบิน 46 มอบหมายให้เจ้าหน้าที่ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองบิน 46 นำรถบรรทุกน้ำสะอาดจำนวน 18,000 ลิตร พร้อมด้วยจิตอาสาพระราชทานกองบิน 46 จำนวน 8 คน ออกแจกจ่ายน้ำสะอาดในการอุปโภคบริโภค ณ สถานีประปาหมู่บ้าน ตำบลบ้านป่า อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก เนื่องจากแหล่งน้ำบาดาลที่ใช้มีปริมาณลดลง และเพื่อให้ความช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบภัยแล้ง รวมถึงบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น เนื่องในวันคล้ายวันสถาปนากระทรวงกลาโหมครบรอบ 136 ปี วันที่ 8 เมษายน 2566 นางพรเพชร เขมวิรัตน์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ เป็นประธานจัดกิจกรรมขับเคลื่อนและการติดตามจัดทำถังขยะเปียกลดโลกร้อน องค์การบริหารส่วนตำบลเขาดิน ตามโครงการบริหารจัดการขยะในชุมชน พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ นายอำเภอก้าวเลี้ยว นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเขาดิน อสม.และประชาชนเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วย ทั้งนี้ในการลงพื้นที่ตรวจสอบระดับอำเภอ ได้มีการสุ่มตรวจไปแล้วจำนวน 1,068 ครัวเรือน ผลการสุ่มตรวจพบว่าผ่านเกณฑ์ทั้ง 1,068 ครัวเรือน ต่อมาได้เยี่ยมชมบูธสินค้าและสิ่งของแปรรูป ที่นำวัสดุที่เหลือใช้และสิ่งของที่ได้จากธรรมชาติ นำกลับมาใช้ให้เกิดประโยชน์ ที่ศูนย์การค้าวีสแควร์พลาซ่าจังหวัดนครสวรรค์ นายจุมพจน์วรรณฉัตรสิริ รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ เป็นประธานเปิดการแถลงข่าว มหกรรมสินค้าดีสี่แควชูของดีเด่นดังกระตุ้นเศรษฐกิจ พร้อมยกระดับรายได้ พร้อมทั้งกลุ่มจังหวัดพาณิชย์ภาคเหนือตอนล่าง2 เช่นนครสวรรค์ กำแพงเพชร พิจิตร อุทัยธานี ร่วมกันจัดงานมหกรรมสินค้าดีสี่แคว โดยภายในงานจะจัดขึ้นครั้งที่ 1 ระหว่างวันที่ 24-28 มีนาคม 2566 ที่บริเวณคลองยวนชวนรัก และครั้งที่ 2 ระหว่างวันที่ 7-11 เมษายน 2566 ที่บริเวณกองเสบียงฟาร์ม โดยภายในงานจะพบกับกิจกรรมมากมาย เปิดโอกาสตลาดสินค้าคู่ค้าต่างประเทศ พร้อมรับการท่องเที่ยวช่วงฤดูร้อนปีนี้ให้กลับมาคึกคัก ปิดท้ายที่ห้องประชุมทานตะวันชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดลพบุรี นายอำพลอังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นประธานการประชุมเตรียมความพร้อมการแข่งขันจักรยานทางไกลนานาชาติ เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เจริญพระชนมายุ 68 พรรษา กำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ 1-10 เมษายน 2566 แบ่งเป็นประเภททีมชาย จะเริ่มการแข่งขันระหว่างวันที่ 1-6 เมษายน 2566 เส้นทางการแข่งขันเริ่มต้นจากจังหวัดลพบุรี ผ่านจังหวัดสุพรรณบุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา ลพบุรี สระบุรี นครราชสีมา ปราจีนบุรี สระแก้ว จันทบุรี และสิ้นสุดที่จังหวัดระยอง ระยะทาง 1,035.50 กิโลเมตร ในส่วนประเภททีมหญิง จะเริ่มการแข่งขันในวันที่ 8-10 เมษายน 2566 ใช้เส้นทางการแข่งขันภายในจังหวัดระยอง ระยะทาง 241.20 กิโลเมตร รวมระยะทาง 1,276.10 กิโลเมตร